เล่าข่าวเช้านี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ คลิปนี้แจ้งข่าวพี่น้องเกษตรกรชาวนา ในส่วนของไร่ละ หนึ่งพัน บาท ยังไม่มีคำตอบนะคะ ในขณะนี้พาณิชย์เคาะประกันรายได้ข้าว วันที่ สิบเอ็ด สิงหาคมนี้ส่งต่อนบคนะคะ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากเพจ Facebook เพื่อเศรษฐกิจไทยและฐานเศรษฐกิจ และก่อนไปรับชมรายละเอียดอย่าลืมส่งกำลังใจให้แอดด้วยการกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเล่าข่าวเช้านี้เพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันไม่มีวันหยุดนะคะ จับตา สิบเอ็ด สิงหาคมนี้นะคะ ประกันรายได้ข้าวปีสี่มาแน่ อัปเดตประกันรายได้ข้าวปีสี่ กรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์แจ้งข่าวดีโดยนายจุรินทร์เตรียมเดินหน้าชงนโยบายประกันรายได้เกษตรกร ประกันรายได้ข้าวในวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคมนี้ ซึ่งก็คือวันพรุ่งนี้นะคะ เพื่อเตรียมส่งต่อนบค รับลูกชงครม.ต่อไปส่วนเงินช่วยเหลือชาวนาไร่ละ หนึ่งพัน บาทยังคงต้องลุ้นกันอีกต่อไปนะคะ ว่าจะยังคงอยู่หรือพอหรือไปต่อนะคะ แหล่งข่าวจากกระทรวงพาณิชย์ได้แจ้งว่ากรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์ในฐานะเลขานุการจะจัดการประชุมคณะอนุกรรมการนโยบายและบริหารข้าวแห่งชาติด้านการตลาดครั้งที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในวันพรุ่งนี้ สิบเอ็ด สิงหาคม ณ อาคารรัฐสภาใหม่เกียรติกาย โดยมีนายจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์เป็นประธานในที่ประชุมนะคะ โดยมีเรื่องเพื่อพิจารณาที่ชาวนา สี่จุดหก ล้านครัวเรือนให้ความสนใจซึ่งนั่นก็คือโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวปี หกห้าทับหกหก รอบที่หนึ่ง และมาตรการคู่ขนานโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวปี หกห้าทับหกหก รอบที่หนึ่ง รวมถึงสถานการณ์ข้าวโลกข้าวไทยนะคะ และในส่วนเรื่องเงินช่วยเหลือชาวนาไร่ละ หนึ่งพัน บาท ชาวนารับสูงสุดไม่เกิน ยี่สิบ ไร่ ไม่เกิน สองหมื่น บาทนั้นจะต้องจับตาผลการประชุมเป็นอย่างไรนะคะ สำหรับแนวทางในการประกันรายได้เกษตรกร ห้า พืช สินค้าเกษตรนั้นนายจุรินทร์เคยให้สัมภาษณ์ไว้ว่ายืนยันโครงการประกันรายได้เกษตรกรไม่ใช่ประกันราคาที่เป็นเช่นนั้นราคาประกันไม่ได้ ราคาขึ้นอยู่กับกลไกการตลาดซึ่งก็คือจุดตัดความสมดุลความต้องการและผลผลิตของตลาด หากเมื่อไรตลาดรวมกันทั้งโลกมีความต้องการมากผลผลิตน้อย ความต้องการก็สูง เมื่อไรความต้องการน้อยผลผลิตล้นตลาดราคาก็จะตก จุดตัดตรงนี้ไม่มีใครไปสั่งได้ เพราะฉะนั้นราคาจึงประกันไม่ได้ แต่วันนี้ก็คือการประกันรายได้เกษตรกร ราคาประกันไม่ได้ แต่ประกันรายได้ทำได้ พลิกแฟ้มประกันรายได้ข้าวจุดเริ่มต้นจากนโยบายประกันรายได้เกษตรกรที่เกิดขึ้นจากพรรคประชาธิปัตย์และถือว่าเป็นเงื่อนไขหนึ่งในสามข้อก่อนการตัดสินใจร่วมรัฐบาลในชุดนี้ในสามข้อที่ว่าก็คือนะคะหนึ่งต้องรับนโยบายประกันรายได้ของพรรคประชาธิปัตย์ สอง จะต้องแก้ไขรัฐธรรมนูญไปสู่ความเป็นประชาธิปไตยยิ่งขึ้นและสามต้องบริหารราชการแผ่นดินด้วยความซื่อสัตย์สุจริตซึ่งถ้าไม่รับสามข้อนี้ประชาธิปัตย์ก็จะไม่พิจารณาที่จะตัดสินใจว่าไม่ร่วมรัฐบาลแต่สุดท้ายได้รับความกรุณาจากท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชารวมถึงพรรคแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลก็ยอมรับเงื่อนไขทั้งสามข้อนี้ของพรรคประชาธิปัตย์ จึงทำให้นโยบายประกันรายได้เกษตรกรจึงเกิดขึ้นเป็นนโยบายของรัฐบาลและได้แถลงผูกพันต่อรัฐสภาไปเรียบร้อยแล้ว จึงส่งผลทำให้ประกันรายได้เกษตรกรเดินหน้ามาก้าวขึ้นสู่ปีที่สี่ในการดำเนินโครงการโดยพืชสินค้าที่จะประกาศเป็นอันดับแรกประกันรายได้ข้าวสำหรับราคาและปริมาณประกันรายได้ข้าวกำหนดราคาความชื้นไม่เกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะไม่เกินครัวเรือนละ สี่สิบ ไร่ยกเว้นข้าวเจ้าไม่เกิน ห้าสิบ ไร่โดยชดเชยเป็นจำนวนตันในแต่ละชนิดข้าวจะเพิ่มราคาหรือไม่ต้องติดตามทั้งนี้ของเดิมมีดังนี้นะคะ หนึ่ง ข้าวเปลือกหอมมะลิราคาประกันรายได้ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทต่อตันครัวเรือนละไม่เกิน สิบสี่ ตัน สอง ข้าวเปลือกหอมมะลินอกพื้นที่ราคาประกันรายได้ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทต่อตันครัวเรือนละไม่เกิน สิบหก ตัน สาม ข้าวเปลือกเจ้าราคาประกันรายได้ หนึ่งหมื่น บาทต่อตันครัวเรือนละไม่เกิน สามสิบ ตัน สี่ ข้าวเปลือกหอมปทุมธานีราคาประกันรายได้ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทต่อตันครัวเรือนละไม่เกิน ยี่สิบห้า ตัน ห้า ข้าวเปลือกเหนียวราคาประกันรายได้ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทต่อตันครัวเรือนละไม่เกิน สิบหก ตันในส่วนของพันธุ์ข้าว สิบแปด สายพันธุ์ข้าวอายุสั้นต่ำกว่า หนึ่งร้อยสิบ วันที่ไม่สามารถเข้าร่วมโครงการประกันรายได้ข้าวนะคะซึ่งก็ได้แก่พันเจ็ดสิบห้าหรือ บี พี เจ็ดสิบห้า พัน ซี ลบเจ็ดสิบห้า พันราชินี พันพวงทอง พันพวงเงิน พันพวงเงินพวงทอง พันพวงแก้ว พันข้าวปทุม พันสามพรานหนึ่ง พันศูนย์สามเก้า หรือเจ้าพญาขอ พันโพทอง พันข้าวคลองหลวง พันมาเลเซีย พันเตี้ยมาเล พันขาวมาเล พันมาเลแดง พันเบตง พันอีแลบหรืออีเล็บ และในส่วนของวิธีเช็คการขึ้นทะเบียนของเกษตรกรผู้ปลูกข้าวหรือชาวนานะคะ โดยการเข้าไปที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ฟาร์มเมอร์ ดอท ดี โอ เอ อี ดอท จี โอ ดอท ที เอช กรอกเลขบัตรประจำตัว สิบสาม หลัก จากนั้นกดค้นหา ระบบจะแจ้งว่าท่านได้ขึ้นทะเบียนกับกรมส่งเสริมการเกษตรเรียบร้อยแล้วหรือไม่นะคะ หรือคลิกขึ้นทะเบียนเกษตรกร สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รายใหม่ ผ่านระบบออนไลน์ e-form นะคะ อัปเดตล่าสุดนะคะ จับตาวันพรุ่งนี้ สิบเอ็ด สิงหาคมนี้ ประกันรายได้ ข้าวปีสี่มาแน่ และไร่ละ หนึ่งพัน บาท จะมีความคืบหน้าหรือการอัปเดตหรือไม่ สิบเอ็ด สิงหาคมนี้รู้กันนะคะ